ที่ลูกค้าเห็นสามตัวนี้นะสามตัวนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ mix ใบนะมันจะเป็น power mix มันใช้ง่ายถ้าตามวัดตามหลวงหลวงพ่อจะชอบใช้กัน power mix เนี่ยก็จะมี power อยู่ในตัวแล้วลูกค้าไปต่อไปต่อต่อตู้เข้าได้เลยนะอย่าง power mix ตัวเนี้ยที่เฮียต้อยขับอยู่นะจะขับชุดนี้เลย จะขับชุดนี้เลยนะสิบห้านิ้วตัวนี้ก็เบสสองเบสห้าร้อยวัตต์สองใบเสียงกลางสิบสองนิ้วสองใบที่เฮียต้อยทำอยู่นะจัดชุดอยู่นะจะใช้ power mix ตัวเนี้ย power mix ตัวนี้มัน หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะไม่ต้องไม่มี pre มี power เราใช้ power mix ตัวเดียวเลยนะ power mix ตัวเดียวก็ขับชุดนี้ได้เลย หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ตัวนี้จะเป็นเล่นไมค์ได้สี่ตัวนะก็เชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธลูกค้ากดไปที่โหมดนี่เลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเฮียต้อยจะเสียบให้ให้ดูเลยก็ได้ เห็นไหมพอเสียบปลั๊กปุ๊บ อันนี้ก็จะเครื่องหมายก็จะขึ้นแล้วลูกค้ากดไปที่โหมดเนี่ยถ้าเชื่อมต่อบลูทูธลูกค้ากดที่โหมดนี่เลยนะกดที่โหมดทิ้งลูกค้ามากดที่อักษรบลูทูธนี่อีกทีหนึ่งฮะ เห็นไหมอักษรบลูทูธก็ขึ้นเลยอันนี้ก็จะขึ้นเลยนะตัวตัวตัวหนังสือตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นบลูทูธลูกค้าก็กดเข้าไปเลยนะก็ตัวนี้ก็จะมี อี คิว ให้สองชั้นนะสองชั้น อี คิว สองชั้นก็ลูกค้าก็ไปปรับแต่ง Echo Effect ได้สิบหกโปรแกรมนะลูกค้าชอบตัวไหนลูกค้าก็กดไปนะกดกดหาไปเลย ตัวนี้จะเป็น delay ลากเสียงนะ delay ลากเสียงสีเหลืองนี่เป็น Echo นะตัวอันนี้เป็นสัญญาณเข้า แต่ถ้าลูกค้าไปใช้ power mix อย่างเดียวเนี่ยสายนี้ก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมีก็อันนี้ก็เข้าเล่นไมค์ได้สี่ตัวลูกค้าเลือกเล่นได้เลยนะก็ถ้าลูกค้ามีหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ ลูกค้าก็ใช้หัว เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้ ลูกค้ามี jack phone ลูกค้า jack phone ก็ได้อันนี้ slide volume นะ volume ของไมค์นะ ปุ่มขาวๆนี่ก็จะเป็นเบส กลางแหลมนะอันนี้เป็น gain นะเป็น gain ลูกค้าถ้านึกอะไรไม่ออกลูกค้าไว้ตรงกลางก่อนก็ได้แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาแต่งตัวนี้จะเป็น gain gain ซ้ายขวาลูกค้าเอาขึ้นมาเลยทั้งคู่เลย เอาขึ้นมาทั้งคู่เลยเอาไว้ที่ตรงตรงเส้นทึบๆเนี่ยนะเส้นทึบๆเนี่ยนะแล้วลูกเวลาเร่งเสียงลูกค้าก็เร่งตัวนี้นะ เร่ง volume ตัวนี้ ส่วนอันนี้ก็ไปเชื่อมต่อเข้าคาราโอเกะได้อะไรได้แล้วแล้วลูกค้าก็มาเร่งตัวตัวสีน้ำเงินจะเป็นคาราโอเกะนะ ก็มันใช้ง่ายฮะมันมีอยู่แค่นี้ทุกลายเหมือนกันเลยฮะแต่ลูกค้าเห็นปุ่มเยอะๆเนี่ยตาลายแต่จริงๆลูกค้าใช้ลายไหน ลูกค้าก็เลือกเล่นลายนั้น นะ ตัวใหญ่สองตัวนี้นะลูกค้าเป็นเป็น power mix เหมือนกัน มัน สองพัน วัตต์วัตต์เท่ากันนะแต่ว่าขนาดเนี่ยมันไม่เท่ากันเดี๋ยวเฮียต้อยจะบอกให้ถ้าว่าอะไรถึงไม่เท่ากัน สองพัน วัตต์ตัวนี้นะเฮียต้อยใช้ ที่เฮียต้อยทำอยู่นะเดี๋ยวเฮียต้อยจะเปิดจะเปิดให้ลูกค้าดูว่าสิบแปดโครงหล่อสองใบเลยนะสิบแปดโครงหล่อเนี่ยแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบด้วยนะ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ต่อดอกนะแล้วก็สิบห้า ตัวกลางเป็นสิบห้า สองใบเลยสิบห้า หกร้อยวัตต์เนี่ยนะเป็นตู้โรงแรมเนี่ยนะก็จะเป็นชุดนี้เดี๋ยวจะไปจัดให้ ให้ลูกค้าฟังว่ามันต่างกันยังไงเท่ากันมันต่างกันที่ลูกค้าช่องเท่านั้นเองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดช่องเลขนะตัวนี้เป็นแปดช่องนะเป็นเป็น power mix แปดช่องนะตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นสิบสอง สิบสองช่องตัวมีตัวเลขบอกเลยนะ ตัวเลขบอก วัตต์เท่ากันใช้งานเหมือนกันสมมติว่า อี คิว สองชั้นตัวเดียวกันเหมือนกันเชื่อมต่อบลูทูธก็เหมือนกันเหมือนกับตัวแรกนั่นแหละนะได้โปรแกรมได้สิบหกโปรแกรมเหมือนกัน เบสกลางแหลมสีขาวเบสกลางแหลมก็เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะเดี๋ยวเฮียต้อยจะลองจะลองเป็นตู้สิบแปด test test ตู้สิบแปดให้ลูกค้าฟังอันนี้ตู้สิบแปดนะแต่มันเป็นทรงมาตินนะสิบแปดนี่โครงหล่อของนากาชิแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบนะ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะต่อดอกนะแต่เสียงกลางเป็นสิบห้านิ้วหกร้อยวัตต์เป็นเสียงกลางโรงแรมนะที่ทำส่งโรงแรมข้างในมี network นะข้างในมี network เป็นลองลองให้ลูกค้าฟังเป็นโครงหล่อ
เกิดนานไป นี้ หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่มชะกัน อยู่ได้เพียงแค่น้องหมื่นวัน ท่านยมมาบาลจะให้ไปไหนก็ ไป อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อยคนหนุ่มเหลือน้อยขอกำลังใจ
ย้ายแค่สาย มาเป็นตัวแปดช่องนะราคาก็จะถูกกันพันหนึ่งใช่ไหมพันหนึ่งประมาณพันหนึ่งนะถ้าลูกค้าประหยัดพันหนึ่งแต่วัตต์มันเท่ากันฮะทุกอย่างตัวเดียวกันหมดละวัตต์เท่ากันกดโหมดปึ๊ก แล้วก็กดบลูทูธ ปั๊บอ่าบลูอักษรขึ้น อ่าเชื่อมต่อปั๊บยี่ห้อตรงๆเลยนะ
ไม่ให้สักวันแน่นอน ผมที่ขาวเหมือนดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อยขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน เรี่ยวแรงดีไม่มีย่อหย่อนแน่นอนควันตากินกล้วยน้ำว้าทั้งวีทุกวัน
ลูกค้า ตู้ของนากาชิ power mix ของนากาชิถ้าเฮียต้อยจัดนะ ทุกอย่างต้องอัดได้ฮะอัดไปเลยฮะ ก็อัดดูว่าเสียงมันเบอร์ไหมไม่เบอร์ไหมอย่างเฮียต้อยก็อัดอย่างเงี้ย ก็ลูกค้าไม่ไม่กลัวตู้นากาชิต้องอัดได้เพราะว่านากาชิก็ต้องอัดได้ฮะอย่างไอ้สองตัวที่ที่แปดช่องกับสิบช่องเนี่ยนี่นะขับสิบแปดนะสิบแปด สองคูณสองแต่ตัวที่เฮียต้อยถืออยู่เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ขับสิบห้านะสิบห้าเบสสิบห้าโครงปั๊มนะ เบสสิบห้าดอกห้าร้อยวัตต์นะที่เฮียต้อยทำอยู่นะเฮียต้อยจัดอยู่นะก็จัดอยู่อย่างนี้ก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยตู้ที่ ที่เห็นเนี่ยเป็นโครงปั๊มนะตัวตัวนี้ดอกหกร้อยวัตต์ด้วยนะหกร้อยวัตต์สิบห้านิ้ว แต่เสียงกลางตู้โรงแรมฮะสิบสองนิ้วก็ใช้ตัวนี้เลยฮะพัน พันห้าร้อยวัตต์ตัวนี้แล้วเป็น power mix นะ power mix ตัวนี้เลยอย่างตัวที่เฮียต้อยถืออยู่นี่นะรับประกันหนึ่งปีนะเก็บเงินปลายทางนะ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะตัวที่เฮียต้อยถืออยู่เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทาง ตัวนี้ตัว แปด ช่อง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางนะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปี ถัดมาก็เป็น สิบสอง สิบสอง ช่อง แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางนะตัวนี้นะก็มันจะแพงประกันพันหนึ่งลูกค้าซื้อเฉพาะสองชุดนี้นะตัวนี้เขาเรียกแปดช่อง Power Mix นะรับประกันหนึ่งปีแปดช่องตัวนี้เขาเรียกสิบสองช่อง สิบสองช่องนะเฉพาะสองรุ่นนี้เท่านั้นนะแถมไมค์เป็นไมค์ลอยนะเป็นไมค์ลอยเป็นไมค์ชาร์จหนึ่งตัวเฉพาะสองตัวนี้เท่านั้นนะเท่านั้นนะเฉพาะสองรุ่นนี้เท่านั้น ฐานก็จะอยู่ข้างในเป็นไมค์ฐานชาร์จอันนี้ก็เป็นสายชาร์จ เป็นฐานเป็นฐานชาร์จเหมือนกันเลยนะตัวนี้มูลมูลค่านะเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะที่เฮียต้อยขายอยู่นั้นที่แถมให้ลูกค้าเลยนะ